เอ้ามันคือหลายชั้นเนี่ยแท่นแท่นแท่นทองมอดมันได้โน้ตักแล้วเนาะจะเป็นในนั้นก็ได้มีไพ่ไหมบ่เซนบ่มีบ่เซนนะเอชาวถินขำเพิ่นเอายเยอะพี่ดังเไยบ่เซนบ้านเฮาเบอเซนบ่เซนเพราะเอ้ยมันจะเอาใจใส่เนาะอยากให้ได้ดีคนนเาะ ทีมงานทุกคนเน่ทีงานเลยฝากมาพกคนนอกพี่น้องมีทุกคนเลยทีมงานเท่าแบบนี้ลองก่อนนะพี่น้องเนาะเม็นเงี้ยงเลยจะลองแกะบางคนเนาะเม็นเม็นเงีงอันนี้จะเป็นบาชิอุทมพรเาน พามาอีกบบดนี้เดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยดังจากว่าเมื่อนี้เอาข้าวสานข้าวสานมาส่งกันนะท้าแม่ท้าพ่อพี่น้องเลยก็ได้ออกมานะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอยู่น้ำพอน้ำแม่เด้เดี๋ยวสีอันน่ะออกไปเห็นเียนงานบาริจิตติ์ก็ได้เพราะว่าสั่งไม่พี่น้องเลยสั่งไม่ให้กับข้าวเจาอ่าไปส่งเหตุเชื่อนของไอ้บุญซะพี่น้องเลยมาอนี้ก็ได้ กพอดีเลยพี่น้องเอ้มืาอนี้ก็ได้พอดีว่าเมื่อนี้เนาะทางบัจจิตเองอ่าได้รับของเนาะสีมาเกะของฝากจากทางฝั่งไทยเนาะอ่าว่าแบบง่ายๆเลยก็คือเป็นทางเอื้อยแอนหรือว่าพี่แอนพี่น้องเอ้ยเพื่อนฝากมาให้บัจจิตเองกับทางทีมงานซีเมนต์อีหยังเด้เนาะรอดุนเบิงแต่ว่าบัจจิตเองฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า FC นี่แหละเนาะอ่า FC ยังเรางบ่ฮู้เด้อยังบ่จักบ่ สดงว่าบ่จิตกับบราทงเอ้ยเพิ่นู้2คนันี่เนาะอยากกอยู่นี่อันนี้น่ะคือของน่ะฮอดตั้งแต่มื้อก่อนบ่จิตลงปักเพี่น้องเอ้ยของมาปึ๊บบ่จิตลงปักเปั๊บมันก็เลยหึงแน่ากลับไปเอามงมือวานนีเนาะเอามือวานนีแหละพี่น้องเอ้ยึบเบิ่งดูบัดนี้ก็ได้แกะแน่เนาะเบิ่งๆๆแกะก่อนก็ได้จังได๋ก็สบายดีก่อนก่อนสิแกะก็ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตจูุ่สุขคนพี่น้องเอ่ยมาลุ้นน้ำกันเนาะของจากฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อเนาะฮอดเล้อเด้อฮอดเด้อเด้อเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วมันคือของควันหรอของควันของควันนะเนี่ยอันที่แบบสำคัญเลยหนึ่งสองสาม บ่แบบง่ายๆคือพพเพิ่นบัวหักเพิ่นบัแพงเพิ่นบัอยากให้ได้นี่เพิ่นบัวผักมาให้ได้อย่างนี้นาะเอาพี่น้องเงยจังไดกักนกเดี๋ยวกินข้าวกินกกกน้ำก็พอกระเมอเดี๋ยวก็สีออกไปนายเอาออกไปนาดิออกไปที่พิธีงานเด็ดรับตา,บตาอบเอ้า <c oughs> มันคือหลายชั้นเนี่ยอ <c oughs> <ช>่าเต้นเะต้นเตน โอ้คักแล้วเนาะต้เป no. no. ็นแน่นๆจได้น้องแ้น้องแกเบ้งชินินทีๆมีชื่อป่เอืดผู้ใดจ่าน่ะหนึงชื As ่อใคเอาจะอ่านเหมพี่เหนียวใช้อ่านบ้งกคักยังนี่นะไปอ่านเปลี่ยนี่นี่นีอันนี้นะเอินวมาเวียด คงบาเวียดเฮ้ยนีเงใช่คงเบาจิตนห้าเบาจิตอ่าเนาะพี่น้องของแขอยนะมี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 เห็นบ่ชาเวลตาอ้าเวลตาาเวลตาไปไปแ้เป็นพูดเป็นพูดลุนนี่เนาะ อะไรด่าโดยโดยโดยนางคำไพ่นางคำนางคำในไดจะอ่านมึงกับใคไพ่จ้ะเบาคำอ่านางคำเสิไดโดยโดยบัเห็นอันนี้เนาะอะบัวชอบอันนี้อ่านกับอ่านภาษาไทยกับข่อยสัตว์แยนมนบัวบัวเบาคต้องเห็นของข่อยเพิอมสะบ้างมันจะเป็นบาต้าบ้านเขาบาต้าบาต้าบาต้าบ้านเฮาบาต้าแมนบัโดโอ้ กินอยู่รถแท้เอ้ยชิดบ่าวจิตหั่นเด้พี่น้องเอ้ยนี่บ่าวจิตอัวนี้ซิมไรตัวนี้มันมีชื่อบ่จิเด้บ่มีออกมาให้เบิดก่อนอืแทนบ่าวแสนบ้านเฮาบ่แสนไอามีบ่แสนบ่มีบ่แสนน่ะเออชาวกคําเพิ่นเออบ่ยกพี่น้องเอ้ยบ่แนบ้านเฮาเบ่แนบ่แนอื พราะเอ้ยมันจะเอาใจใส่เนาะอยากให้ได้ดีกคนเนาะทีมงานหกคนเนาทีมงานเลยฝากมาหกคนเนาะพี่น้องมีทุกคนเลยทีมงานเทาโอ้พอแบบนี้ลองก่อนนะพี่น้องเนาะแมนยังเลยจะลองแก๊ะบางคนเนาะแมนแมนยังอันนี้จะเป็นบาร์คลิอุ้มพรเาแมนมันต้องแก๊ะได้พี่น้องเยแก๊ะของฟูอื่นมาได้อันนี้นะอยากกินแต่เฮู้แนวอยู่ราวหอมบ่มีขายนี่นะอันนี้นะ bọc chít bò cho cuộc đời phần phang chú nó mang yang cọc chẳng mang Chắc mặn gin nó qua hiệu nít tóc của nó phiền này giác hay bự dì sang mẹ giả chẳng qua đơn thân ý đâu gin ấy bọc vì nó đâu gin ấy đâu bọc vì nó mang chẳng qua chẳng mẹ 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 mặn mẹ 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 เดี๋ยวลองลองชิมเบิึงก่อนก็ได้เนาะมันคืออีหยังพี่น้องลองชิมมึงบ่แกะได้เลยแก้เข right> ้เข้อ้าวคือเหนียวเดี๋ยวเราต้องหนึ่งก่อนบ่หอมนะหอมบ่เดี๋ยวเราต้องหนึ่งก่อนบ่เดี๋ยวไปจังไดนพี่น้องเลยเบิึงดูอ๋อนี่ก็เนาะลองชิมกันแล้วพี่น้องน่าอ้ยอร่อยมากเลย ออ้ยมึงจะกองจุดแสวเนี่ยอัตนนี้วลูกมันเนาะคือมันแคบเลยมันเคยังไม่เคยกินเลยี่ครั้งแรกในชีวิตเลยอาเขาขีดนเรย่งนี้เนาะสม มังนับน้องพี Demon> ่น้องมังนับับปะรดจ้าจิ๊เจ้ากินอย่างเดียวเจ้าเดียวเจ้าก็ย่อขคอยทานก่อนอ๋อ้ชาวมีหน้ามากแบบนี้เลยน้องพี่น้องแบบแบบยังไม่เคยกินหน้านี่นะมะกล้วยแต่ว่าอยู่ไทยน่ะชาวมีน้าอ่า ข่ยกินเนาะแต่ว่ามันแพงเนาะพี่น้องอันนี้น่ะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเนอาซื้อมาฝากเนาะนี่มะกล้วยพี่น้องเอ้ยนี่แบ่งกันนี่ถ้าพอซ่าแม่บูดิกซ่านีนะ3คนพอดีเลยคนมอีหยังนี่น่ะไสนั่น้องตัวนี้ก่อนเป็นยังตัวนี้กับตัวนี้อันใด่อยเอาตัวนี้ก่อนอันนี้น่ะข่อยมักอยู่แล้วอืงพามันเป็นชมเด้มักัดเนาะเพิ่นเอาใส่งแบบนี้พี่น้องเนาะแต่ก็บ่เคย บรเคยกินที่คืออดไรเคยกินชาวไม่น่าศับตรดสิสิตาเมียนบ่อขึ้นย่างตัวนี้เครื่องตักข้าวไปจ้ะนี่ใบฉี่าบสันเดอพี่น้องว่าน้องไม่น่ากับเคยกินขนมเป็นี่กินเนาะของกินแมงเจจิวมะม่วงกวนสุดบ่ดอดูดูแล้วูกจะ จลองคิดนี่เคยกินล้วนี่เลยคืนลองมะม่วงว่ะมะม่วงคือใส่แบบนี้เนาะนี่มะม่วงนะมันมีลายลายรสชาติก็จริงจริงนะทีนี่มันเป็นมะม่วงบริสุทธิ์คามเอาไปลองคิดลองเป็นหนึ่งเดียคือบุกค่อยนั่นเนาะบุกค่อยกินแบบนี้ชัดๆเผือได้คือลองเป็นหนึ่งเดียเนาะน้ำเจ้าบ่นี่ทธิ คือมะพร้าอืมคือมะพข้านะเม็นแบบแฉบเลยนะเนเฉพาะปแ้วนะเอิมนมาหรือเฉพาะมะพร้าเป็นแม่ครับเปนม่บ่ข้าเป็น,นม่นบอม่าาบอ,อืม,อมต่อเข่าอย่างงี้งนะเหม่ยๆใส่ของกันพิงกันกน่อยไอ้น้า ไป็นวัยสี่พันไปบ่มาเจงไงยี่สิ่แป่ยี่สิบสองยี่สิบสี่โอเค่ไรยังเด็กกับหน่อยเนาะไหน กินเล็กเขาไม่หิวดิแล้วพี่น้องพี่น้องซื้อเครื่องขึ้นเหล็กมาให้สะพ่อพิ่นเนาะเพราะว่าตัวซับมันกันแบบนอนหน้าค่ะนะพี่น้องก็เลยน้องไม้นั่งซื้อแบบนี้มาให้สะพ่อพิ่นคิดเลขเนาะแกไม่ได้แพงปันใดนะพี่น้องประมาณแสนหนึ่งเนาะก็แพงดูนะพี่น้องแกเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ทานนี่เนาะพี่น้อง ไม่ได้ใช้ทานชเ<อ>ลยเพิืนโนวานนี่โอเเดี๋ยวจิใช้ชชชงานครั้งแรกเลยนะพี่น้อง,งแบบออตัวนี้โฮสพันน้องนี่หากันไปเลยเดี๋ยวนี่ื้อ่ได้ชี้าเลยใแบบ้นก็ใช<ค>จนงนะใแบบช้ชี้บ้าง0ันบวกกับการผลิตคลิป อืออะฟริตอนเนาะแบงโบร์ได้ล้เกาแฟกาแฟเอาถุงสหรือถุงนี่ตั้นี้ถุงสนี่บลูริคเอาจะไอเอาพ่โนอีกเอาพโนอีกหนึงโอเคขัใจหลายเรื่อะไเนาะอ้โหติัสาาตด สามสามสามสองสามเก้สีองสียงเนาะสีงอึ้บหน้ามีสมีน้มักซีนี่น้องพี่น้องิตตี้เนาะิตตี้คืออะไิตตี้วันนึงวันอะองพี่น้องโอเคอชี่าหน้าพี่น้องน้แห้ถอกใจขนาดบบเอ้จะจะในอยู่บ้งนี่อี่อาเมองพี่กนี่ี เาจะเคยนี <irm ala> <presents> ่นี่อนี่ก่อนนี่เคยกินย oh, ีบ้นี่มาด้วยนี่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 นงน้ำลูกเลยมนันจะเคยกินยีบ้อนมั้ยวขาจะเคยกินสบายสบายดีสบายดดอจะลองกินมะพร้าวด้วยค่ะจะลองยำเบิ้งิเคลได้หรอิเคลเนมันเหนียวเลยเราเห็นรแต่มันแ่้กินข้าได้มัน kính nhé, kính cá pa, thêm cá pa này bao, à, mày nicka, ao pa, nó bảo cam hãy chè bò là ngay, chè, bò, chè bò, chè bò, nè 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 nè, này, con nấm quế, nè, có phần nhiều, này các, chỗ này cho chị ăn là được, một này nè, chè nè, cái một, cái một, một, มาพี ard, ่น้องเพราะมันอยากน้ำอืมเอานั่นแหละพี่น้องเลยถ้าแม่เพิ่นเดียวจะให้ถ้าแม่เพิ่นมาชิมบ้างเนาะเดี๋ยวลูกเจ้ให้พอละมาเอาๆให้เจ้เลยเจ้บอกว่าเป็นของทางพี่แอนป่วยอยู่ทางฝั่งไทยเป็นผักมาให้จำได้แล้วแนนตอนดำนาเพิ่นเคยผักอ่านั่นบอ บ่บ่บคนคนคนดาาูทานเนาะคนคนดูเอื้อยเนาะ,นะ <c oughs> อันนี้ไม่ยังนี่จักอยู่บน่นี่บ<อ>ุจักกำลังลูกแล้วยังบม่ผุอ่ะตัวนี้พอชิมแล้วยังยังตัวนี้บ่มีของชิ้นงานเบิดได้พอไหมบ่ครับเหมือนกันมันเกะยากมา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 ต้องลองเบิึงก่อนนะต้องลองให้เบิร์ดหนี่เป<อ>็นเนียวคือกันเลย <c oughs> Cá lê hả? Cá lê. Mày ăn nhỉ? Mày ăn mày ăn kìa bà. Mày ăn thôi chứ. Mày ăn cơ Mày ăn cơ đi. Cứ cứ kiếm nhiều vậy. Cứ kiếm nhiều. Mền bố Dù thế ăn kín bằng hàng đó. Khà lùng nhưng mà khơi này <laughs> không? Anh đi làm ăn đây họ nên คือมันเนาะคือมันนะคือมันบริคือเด้อมันแก้วมันแก้วแต่ว่างาเจ้าเห็ดในนี้เนาะแม่เนี้ยเห็ดเก็บแบบนี้เด้แซ่บพี่น้อยแซ่บเลยแซ่บดีป่ะลองมาดูตัวนี้อันนี้เป็นให้พ่อเพิ่นกินเองพี่น้องเด้มาซีเมนตี่ยอย่างเดียวเพราะว่าได้รแบบนี้ลองเบ้างมาให้เราลองไปเลยพี่น้องไปหมดอ่ะลองกินเบึ้ง

อืมตำแม่เรายืดเส้งเถียงพี่น้องเยต้มปลาเหรอจมปลาอ้าเป็นไม้พี่น้อยยังเดียวเป็นไม้คือกระดิ่งเนาะเอ๊ะข้าวกล้วยอืมแล้วเบ็ดขึ้กล้วยแห็นเบิ้งเบิ้งมานี่เบิ้งเอเคเนาะขัากินพี่น้อยกล้วยกล้วยขอให้เป็นนี่ส่งมาจากฝั่งไทยโดยตรงเลยได้ เอแล้วก็ซื้อมาให้พี่เรงเลยเพราะว่าอยากให้กินอยากให้ทั้งทีมงานได้กินมิแต่ว่าฉันไม่เอาไปชิมเลยไม่อยากกินเลมามานึ่งมากินกันหน่อยอืมเบิ่งเบ่งเบ่งเบ่งไม่ก็เห็ดขับแม่อืมเพราะมิแต่ว่าอยากให้พ่อกับแม่เพิ่นถึงขาไมี้าพิ่งกิน่วนนั่นแหละ สิเอาไปให้ทางทีมงานพี่น้องนะพี่ติดนะโอเคกล้องเลยนั่อืมตักอาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอนี้ามียังะกลองอันนี้พี่น้องเอ้ยได้กะอันนี้เป็นของบ่บ่ิเองเนาะว่าทางเบิ่งแม่สมเพิ่นพาอ่าคมมาให้พี่น้องเอยแต่ว่าส่วนนี่ เดี๋ยวกไมบอกยืนออยแ่รอยต่านั่นเล่พี่ด้อเลยอีเลยอันนี้ก็เอาขีมมาเนาะรับคขีมมาเพมพี่น้องเลยจากทังฟังไทยโดยตรงคือกันนั่นเอก็ได้ได้ปะได้ย่บได้ยได้ี่บอ

กระโปงกระโปงของดิ้งน้อยเนาะนะกระโปงฮัเลิกเลยเมนบ่บ่แล้วโอ้โนี่เด้พี่น้องเป็นศีรามน้ำตัวนี้ก็ได้เนาะแต่เพ่งแพ่งนะครับโบคุณฝากคุณฝากให้เออคุณฝากให้อีกนะอันนั้นอีกได้พ่ออ่าครอบครัวอยู่บ้านสายบุญคุณไดนี่นะเนี่ยเนี่เป็นได้ฝากมาแล้วมันก็ได้เนื้ออ่าฝากมาพี่แม่นโอ้แล้วก็เป็นแพงเนาะพี่น้องกระโปงคนนี่เด้ <c oughs> ได้ละสุดๆเลยมีแต่ว่าของกบมาฮอดเนาะ <Yeah. S 2> ของกบมาฮอดแล้วอันนี้นะถ้าแม่เพิน่นแม่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นลงทุนให้ทางลูกมาขายอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเราพี่นอ้องกันมาอดนุนซอยเน่เด้อเราพี่น้องคนใดที่ว่าเอ้ยทานได้ที่ว่าอยู่ใกล้เขตยงชิน้อ่หรือว่าแถวเกงกระอบเกงกระเบาเนาะกับ,บ ส่งได้เราพี่น้องได้ได้มีทางไหนก็งได้มีทางสบู่น้ำเนยเราพี่น้องกับเซรั่มแล้วก็สบู่นาขาวโดยจะนีน้ำเพราะว่ามันนั่นจะมีทรงแบบเราพี่น้องขาหน่ำอันนี้อันน้อยอย่างขาหน่ำจะพี่รองโดยโดยก็คือว่าได้รับไปแล้วอ่าทุกอย่างทุกแนวเลยล่ะพี่น้องเลยทรงแบบทรแบบแมนทรงแบบเท่าบอ ่อันนี้คือเราขายเบุญแล้วเราก็เอาเงินไปให้ทางแม่เพิ่นเนาะเพิ่นลงต้นให้เขาส่วนกำไรนะเราได้เนาะหส่วนขึ้นเราเพิ่นเพิ่นนี่นะพี่น้องแต่ทางแม่เพิ่นเขาเชื่อเชื่อใจทางบริจตระการนี้นะพี่น้องท่านก็เลยได้ฝากมาเนาะและยังไงก็ขอบุญขอบคุณทางแม่ลายๆเด้อเด้อขอให้แม่อยู่ดีมีเฮงเสร็บงานก็ขอให้อ่าทอเกะเจ้านายเนาะอ่า หักแพงเด้อเนาะเด้อค่ะสู้ๆเนาะค่ะซวนขนมนี่กะโอ้ยแซ่บแฮงอีหลีซวนขนมเด้อเนาะทางเอื้อยทางานาบ่ิดน้องมีนาพ่อกับแม่อ่าได้ับได้ละเพ่นแม่เพิ่นงมๆงๆอยู่เนาะเพิ่นเียงเนาะพี่น้องไปเบิ่งเนาะดูมนาเดี๋ยวสิเอา้แม่เพิ่นอ่านแม่ให้ทางแม่เพิ่นลองเบิ่งก่อนโอ้ยอันน่ะ เห็นเวียกอยู่ก็ได้บ่ได้เนาะก็คือว่าได้รับเด้อทางเอือยเด้อเนาะนี่เด้ของเจ็บแซบเนาะจากทางฝั่งไทยเนาะงนเปียนพี่น้องเอือยได้รับแล้วเนาะจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณอ่าทางเอื่อยหลายๆเดี๋ยวสิเอาไปให้ทางเพิ่นเนาะปาไปงบ่ได้เพราะว่าเฮายังสิอันน่ะบ่ได้ิมเลยมันเป็นอะไรเ่นันบ่อืม เนืนีนะกินแพมเขาได้เลยโอ้มันคือนั่นเนาะเหนียวไปไปเหนียวบ่อือเป็นว่าโอ้ยอยากให้กินของแซ่บๆพี่น้องไงเพราะ่าอยู่บ้านเขามันไม่ได้มีเลยแบบนี้เลยไม่ก็อะไรแบบนแซ่บปะอือเว้ยเนาะอืมเนาะส่งเปลี่ยนใหม่ไม่เอ้ยเป็นอย่างไหม่หายได้เกิดยังมากินนื้อน่ากัดอันเดียวกันอยู่เนาะเอี้ยซีพันธ์จีหัวควันแร่ ไปกี่ไปกินแล้วนะแถมไม่น่ากินก่อนได้ไปไปทกินนล้วดางคาดเลยไปเป็นยังไงพี่น้องอืมอืมไปเถิงเข้ากำลังสชีอยวนอนสิบโมงแล้วมีแต่บ u จ g e t i n g เชี่ยออกไปเห็ดเรียบมันเข่าได้ budgeting เชี่ยออกไปเห็ดเรียบพี่น้องเลยอืมไปขึ้นไปทีงเตียงพี่น้อง แกงป,าปาลปาบ่นนี่คือแกงแกงแนะได้แล้วบ่ด้แลวบ่้ขันยังขันตอนอยังไงอน,นกบกจัมกบัมกมกบ,มกกบได้แล้ปลานะอพี่ใช่ไหมอ่าพ <c oughs> อาดีเลยพี่น้องเลยกินบัตรุคนนี่แหละวมือนนี่เหมือนไหน,น,นลองชิมิงดู <c oughs> มันจังแล้ดิจับตัวนี้จะชิมตัวได้เอาเถอะเอาตัวได้เจ้าเคยกินไหมตัวได้เจ้าเคยกินไม่เถอเคยกินบ่อือนี่นี่เอาตัวเอาตัวไหนก่อนกันเข้ามบิ๊มยิ้มแย้มเลยค่ะได้ยังบ่แน่นบ่เน้นบ่เหเอานี่เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอานี่้ะกล้วยน้อกวยก่อนก็ได้เัวอ้าวแม่ลองเบ่ชิมบ่เคยกินบ่อ๋อเหนียว อืมอ <mile> ืมค่ะคักค่ะค่ะคบแรกดีมันหาคนบมีเข่วเนาะมีว่าเข่วเลยอืมเอ่อถ้าแม่เพิ่นเข่วเพิ่นออกเนาะพี่น้องเข่าอันนี้เข่าเช้าว่าแม่เพิ่นอ่ะแกโคแกโค้งมีเข่วโค้เหนื่อแต่นี่แล้พี่น้องบ่นยิ้มเนี่ยอยู่มีบ่นยิ้มาอ๋อไม่อะอ่าอ้าวอันนี้จะเป็นตัวนี้จ๊ะ หากินเบอร์เนีคือคือหมักเผาเนาะก็มีหมักเ้าหมดเลยได้แต่ว่ารสชาติมันเป็นปนกันบ่หมักเ้ากับหมักปนกันทางเหนืเนาะของทางฝั่งไทยด้ยเห็นแบบเป็นแบรนด์ของไทยได้ได้แม่ตจะได้แม่กินบ่อันนี้ก็ยังโมบดเอาไปให้ใอยกินดีอะไรรับอื้อเหนียวเนาะแบบสิเหนีย่ เหนียวแต่ว่าพ่อเฮาหย่ำนี่มันก็เปืนเน่อยในปากลแล้วแปดโมงแต่ว่าบ่ฮู้แม่นหยังเจ้าเจ้ากินแล้วมันเป็นสีเบไดไหมเจ้าจก,กินมนันอยู่บ่หวานหอมๆเนาะหวานหอมๆอ,อืมแปดบมงลุกไปกุมยาตันนี้มันรสชาติเป็นไดรตัวนี้อ<ส>ะไแม่อ,อเ๋เปลยาแม่หมวานอ่าหวาน เอาแม่ยังไม่ได้กินเบื้องใดตัวนี้นะ,อนะบอกว่านี่กินเบื้องตัวนี้ก่อนนี่หอมแม่ปากเราแม่นแม่แม่มนจงกินให้เบิดก่อนได้เนาะจงังกันจงไว้กินตอนนั้นก็นได้ต้องให้ลองเบื้งก่อนเด้ลูกหลานอยู่ทางฝั่งไทยแม่เอ้ยเพื่อนผางมาให้ให้กินดีเนาะแม่มาค่อยกินเกลือแม่ยังตัวนี้เสร็จอยู่บ่ จักกระในเช okay. ี่ยบ่าเชี่บนะว่าเด็กแบบย่ำเข้าไปย่ำเข้าไปปนกันใด้นะในในอันน่ะในป่ากนะตัวนี้ก็ยังมูบิดตัวนี้ยังมูบิดถึยันแถวเนี้ยจะไปจับคอนดูศาสตร์มันหน่อยอืมพากันกินพากันกินเนาะอะไรแม่ไปเอาปลาองค์เกงมากชุกเลยบ่ชุกเลยุกนนโอ้มาชาพี่น้องเลยเดียวพากันกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ นี่แต่ว่าสําหรับมนาคลิปนี้เด้อเอ้ยเด้อเนาะทั้งบริษัครอบครัวเนาะได้รับของเด้อเด้อเอ้ยเด้อเนาะหารับอ่ารับของผักของต้นจทงเอ้ยก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าด้กึกไก่ยังไก่ก็ได้ําให้กินเนาะยังอยากให้กินเนาะก็สิว่านี่ก็ได

No,